สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยว กับผมช่องคนสกาวนะครับ วันนี้พามาดู เจ้า kobelco SK 200ครับ Mark X นะครับ เป็น Super X ครับ ตัวนี้เป็นรุ่น8นะครับ เนี่ยครับ หรือแนวท่อเนี่ยครับ โอ้แดดร้อนครับวันนี้ ช่องทางน้ำเข้าชลประทานห้วยตลาดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์บ้านเราเองครับ โน่นครับชลประทานโน่นนะครับ นี่ครับ หรือเกือบเสร็จแล้วนะครับ เป็นรุ่น8ครับ ไม่ได้ใช้ขากล้องนะครับ ภาพอาจจะมีสั่นไหวบ้างนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนสกาวด้วยนะครับ ช่วงนี้กล้อง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับส่งซ่อมอยู่นะครับใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายครับวันนี้ นี่ครับ งัดขึ้นมาแล้วครับ นู่นนะครับเอาไปวางแนวนู้นนะครับ ไปแล้วครับ วันนี้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบชัดๆนะครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจปลาร้าประจอมนะครับ ทักมาที่แชท ประจอมปลาร้าแม่บุญมีนะครับ เป็นเพจของคนสกาวนะครับขายปลาร้าประจอมนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อก็ 0917613786 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0917863985 นะครับ เดี๋ยวขึ้นโชว์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับ ปลาร้าประจอมแม่บุญมีนะครับเป็นร้านของคนซอกาวเองนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบุรีรัมย์ประโคนชัยครับอยู่ติดกับข้างๆร้านพระอุครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเนี่ยครับ ติดข้างถนนเนี่ยครับท่านใดเดินทางผ่านไปผ่านมาติดต่อ ซื้อได้นะครับ หน้าร้านของเรา เดี๋ยวให้ชมไปเรื่อยๆครับ วันนี้ได้ออกมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ โอ้โอ้ โอ้ นี่ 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 จัดทรงใหม่ครับ ไปแล้วครับ โน่นครับเอาไปเรียงไว้ที่นู่นนะครับ มุมไกลนู่นครับ ต้องเดินไปวางทีละท่อครับ เหลืออยู่อีกประมาณกี่ท่อน เหลืออยู่ประมาณ1 2 3 4ท่อนประมาณ4ท่อนครับนี่นะครับเห็นแนวอยู่ นู่นนะครับนู่นนู่นนู่น เรียงไปนู่นครับ ชมคลิปแบบยาวๆครับ FC ของเรายังอยู่ครบหรือเปล่าไม่รู้ครับ ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้กล้อง ถ่ายรูปนี่เสียครับ ส่งซ่อมครับรอบที่3แล้วครับ ส่งเคลมรอบที่3แล้วครับ เกิดปัญหานะครับมันหล่นนะครับ นะครับ โอ้แดดร้อนครับไม่รู้ว่าภาพหรือเสียงจะชัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เขาจะทำเป็น แนวคอนกรีตเป็นท่อคอนกรีตนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ โอ้โอ้ ขึ้นไหมเอา ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนะครับ ไปอีกแล้วครับ นู่นนะครับไปอีกแล้วครับ ปกติเวียงไปวางไว้ตรงนู้น ทำเป็น นี่ก็เสร็จนะครับไม่น่าที่จะเดินนะครับ สภาพดินเดี๋ยวนี้แข็งด้วยช่วงล่างแพ้นะครับ เกิดการสึกหรอกับช่วงล่างนะครับแบบนี้ ปกติเหวี่ยงไปวางไว้ช่องนู้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปเหวี่ยงไปแนวนู้นอีกรอบหนึ่งก็เรียบร้อยครับ แต่ก็แล้วแต่โชเฟอร์ครับดุลพินิจโชเฟอร์แต่ละคน มาแล้วครับ จะมาแล้วครับ ท่านี้รอเลยครับ โอ้ยลมแรงครับ วันนี้ค่อนข้างมีลมนะครับแต่แดดร้อนนะครับ นี่ครับ โอ้ ไปแนวนู้นเลยครับ เราซูมดูใกล้ๆครับ ไปอีกรอบครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ รอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคนสกาวด้วยนะครับ สวัสดีครับ